ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน หลับตา เบาๆ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตาเบาๆพอสบายสบาย รวมใจหยุดไปนิ่งๆ ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ หยุดใจไปเบาๆ สบายๆ กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมา เป็นดวงใสๆ หรือพระแก้วใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่ง นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบาย นึกให้ต่อเนื่องกันไป อย่าให้เผลอ ถ้าเผลอไปคิดเรื่องอื่นก็ต้อง ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังนะ ภาวนาไปจนกว่าใจจะหยุดจะนิ่งได้ พอใจนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง จะมีอาการคล้ายๆกับเราลืมภาวนาไป หรือใจไม่อยากจะภาวนา ต่อไป ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็หยุดนิ่งเฉยๆ ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ แต่ถ้าใครผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วเนี่ย สามารถรวมใจหยุดนิ่งๆ ที่ศูนย์กลางกายได้ คือหยุดนิ่งได้เลย พอหลับตาปุ๊บก็หยุดได้ปั๊บเลยอย่างนั้นก็ ให้หยุดใจต่อไป นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ เดี๋ยวใจก็จะโล่ง โปร่งเบาสบาย จะขยายไปเอง ซึ่งเราก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือหยุดนิ่งเฉยๆ นุ่มๆเบาๆต่อไปอีก โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น นิ่งเฉย และใจก็จะละเอียดเพิ่มขึ้นไปเอง เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จะนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่ง แล้วมันจะสบายสบาย ปล่อยให้มันสบายต่อไป อยู่กับความสบาย ซึ่ง เราไม่เคยเจอ อย่างนี้มาก่อนไปเรื่อยๆ นั่นนิ่งเฉยๆ แล้วเราจะรู้สึกว่าการทำสมาธิมันก็ไม่ใช่ ยากเกินไป มันอยู่ในวิสัยที่เราสามารถทำได้ เนี่ยให้นิ่งไปเรื่อยๆ ให้จำเอาไว้เสมอเลยว่านี่คือ งานที่แท้จริงของเรา แท้จริงของชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เราต้องมุ่งก็หาความบริสุทธิ์ ที่เกิดจากการหยุดนิ่งๆ เพราะความไม่บริสุทธิ์ของใจโดยกิเลสอาสวะ จึงทำให้เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดกันนับภพนับชาติกันไม่ถ้วน นับครั้งไม่ถ้วน เกิดบ่อยๆก็แก่บ่อยๆ เจ็บบ่อยๆ ตายบ่อยๆ โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจ ลำไปไล่ลำพันบ่อยๆ พลัดพรากบ่อยๆ ประสบในสิ่งที่ไม่เป็นที่รักบ่อยๆ ปรารถนาอะไรไม่ได้ดังนั้น บ่อยๆอย่าง เพราะฉะนั้นงานที่แท้จริงก็คือ การทำความเห็นแจ้งรู้แจ้งให้มันเกิดขึ้นในตัวของเรา ซึ่งคำคำนี้มันตรงกันข้ามกับคำว่าอวิชชา คือทำวิชานี้ให้มันเกิดขึ้น วิชาก็แปลว่าความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้ง มันเกิดขึ้นมา เห็นในที่นี้คือเห็นจริงๆ เมื่อเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก เห็นคนสัตว์สิ่งของอย่างนั้น แต่นี่เห็น สิ่งที่มีอยู่ในตัวของเรา เห็นความสว่าง ซึ่งเป็นความบริสุทธิ์ของใจที่ ปราศจากนิวรณ์ แล้วก็เห็นดวงธรรม เห็นกายในกาย กายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์พรหมรูปพรหม กายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคานาคาอรหัต เห็นกายในกายนั้นมาซ้อนกันอยู่ภายใน ที่แต่ละกายก็เป็น ชีวิตที่ มีระดับขึ้นไปเรื่อยๆละเอียดสุขุม ลุ่มลึกขึ้นไปเรื่อยๆกายเป้าหมายก็คือกายธรรมอรหัต กายธรรมอรหัตหน้าตัก20 วาสูง20 วา เพราะกายนั้นเป็นเพียงกายเดียว ที่พ้นจากกิเลสอาสวะ กิเลสอาสวะมันหุ้มไม่ได้ มันหุ้มได้เฉพาะ กายมนุษย์หยาบละเอียด กายทิพย์หยาบละเอียด กายรูปพรหมหยาบละเอียดกายอรูปพรหมหยาบละเอียด กายธรรมโคตภูหยาบละเอียด กายธรรมพระโสดาบันหยาบละเอียดกายธรรมพระสกิทาคามีหยาบละเอียด กายธรรมพระอนาคามีหยาบละเอียด แต่ว่ากิเลสมันหุ้มก็ละเอียดขึ้นไป กิเลสในตระกูลเดียวกัน แต่ละเอียดขึ้นไป ชื่อมันก็เรียกแตกต่างขึ้นไป แต่กายสุดท้ายคือกายธรรมอรหัตผล นั่นแหละคือเป้าหมาย ทุกครั้งที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ก็มุ่งไปสู่กายนั้น ถ้ายังไม่ถึงกายนั้นนะชีวิตก็ยังไม่พ้นทุกข์ แต่การที่จะไปถึงกายนั้นก็ต้องหยุดต้องนิ่งอย่างเดียว และที่นี้ที่จะรู้เห็นอะไรไปตามความเป็นจริง นอกจากกายในกายดังกล่าวแล้ว ยังเข้าถึงวิชาที่ทำให้ เห็นแจ่มแจ้งขึ้น รู้เรื่องราวได้แจ่มแจ้งขึ้น คือปุพเพนิวาสานุสติญาณ การระลึกชาติได้ โดยอาศัย ธรรมกาย ที่มีธรรมจักขุ เห็นได้รอบตัว ทุกทิศทุกทางและญาณทัศนะ จึงจะศึกษา เรื่องราวเหล่านี้ได้ ความลับที่ ถูกปกปิดมานานกับถูกเปิดเผยขึ้นมา แต่พญามารเขาก็เอากิเลสอาสวะบังคับเป็นชั้นๆอย่างนี้แหละ ปกปิดจนกระทั่งเราไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย ถ้าไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงชีวิตการดำเนินชีวิตก็ผิดพลาด แล้วมันก็มีกติกาของชีวิตคือกฎแห่งกรรม บังคับให้ชีวิตวนเวียนอยู่ใน ทะเลแห่งความทุกข์ ในอบายบ้าง อย่างนี้เป็นต้น พระนมยามารก็พยายามจะดึงให้ไปติด เรื่องราวภายนอก ชวนตื่นเต้นเร้าใจแต่ถูกครอบงำด้วยความหายนะ ติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ เรื่องราวอะไรต่างๆก็ปรุงแต่งกันไปเรื่อยๆ ให้ใจเนี่ยหลุดจาก ฐานที่เจ็ด อย่างเงี้ยยาวนานทีเดียว เพราะนั้นมนุษย์จึงไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เมื่อไม่รู้เรื่องความเห็นมันก็เห็นผิด พระเจ้าท่านเข้าถึงแล้วท่านก็ มาสอนให้ มีความเห็นที่มันถูกคิดถูกพูดถูกทำถูกเป็นต้น ถึงจะไปนิพพานได้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ดังนั้นหยุดนี่สำคัญมาก หยุดนิ่งได้ เราเข้าถึงได้ เราก็จะเอาตัวรอดได้ และยังเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วย อีกทั้งจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนมนุษย์ เกิดแรงบันดาลใจอยากจะ ปฏิบัติตามเราไปด้วย เพราะนั้นต้องฝึกเรื่อยๆนะฝึกไป หยุดอย่างเดียวนี่แหละนิ่งๆเบาๆยังไม่ต้องไปทำอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้นะ หยุดนิ่งไปเรื่อย มีอะไรให้ดูแล้วก็ดูไป มีความมืดให้ดูก็ดูความมืด มีความสว่างให้ดูก็ดูความสว่าง มีภาพอะไรให้ดูแล้วก็ดูภาพไป ภาพดวงธรรมกายในกายพระธรรมกาย องค์พระในองค์พระก็ดูไปเรื่อยๆดูไป อย่างสบายๆซึ่ง การที่ภาพเหล่านั้นเกิดขึ้นมามาพร้อมกับความสุข และความบริสุทธิ์ คือจิตจะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ความสุขก็เพิ่มขึ้นความรู้ก็เพิ่มขึ้น ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่คือมหากรุณาก็ เพิ่มขึ้นมันเกิดขึ้นเอง จากหยุดจากนิ่งนี่แหละ หยุดนิ่งไปเรื่อยๆ นี่ต้องทำกันอย่างนี้นะจ๊ะ ฝึกไปเรื่อยๆทุกวัน ให้มีความขยันหมั่นเพียร เพราะเวลาในโลกมนุษย์เรา เหลือจำกัดกันแล้วละ เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนมันก็จะหมดเวลาไปเปล่าๆอีกทั้งความตายก็ ไม่มีนิมิตหมาย จะตายเมื่อไหร่เราไม่ทราบ เพราะชีวิตที่ผ่านมาเราดำเนินชีวิตผิดพลาด ในยามที่อกุศลก็สิงจิต ให้กระทำความผิดที่กายวาจาใจ แล้วมันก็ แปลไปเป็นวิบากกรรม ที่จะมาตัดรอนเราเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ เพราะนั้นเราก็จะต้องทำความเพียรกันไปเรื่อยๆฝึกกันไป ทุกวันควบคู่การทำมาหากิน ฝึกกันไป ฝึกหยุดฝึกนิ่งกันไปเรื่อยๆอย่าท้อ ให้ใจใสๆใจสบายๆ เดี๋ยวก็จะเห็นเองนะเข้าถึงเอง เพราะของมันมีอยู่แล้ว ค่อยๆประคับประคองกันไปเรื่อยๆ ที่เห็นดวงธรรมก็หยุดไปในกลางดวงธรรมไปเรื่อยๆ หยุดตรงกลางนั่นนะ เห็นองค์พระก็หยุดในกลางองค์พระไป ให้ใจมันใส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  สว่างไปเรื่อยๆ องค์พระจะผุดผ่านมากี่องค์แล้วก็ดูไปเฉยๆดูไปไม่ต้องคิดอะไร